อ่ะมาดูอีกองค์หนึ่งครับ องค์เนี้ย จะเป็นองค์ครูของผมเลย ซึ่งองค์เนี้ยเนื้อ เป็นเนื้อดำแก่ว่าน เนื้อดำแก่ว่านอย่างที่บอกพระถูกเผา ด้วย อายุประมาณหนึ่งแล้ว ว่านน้ำออกมาจากการเผา มันก็มาคุม จนเกิดความงามที่คุณเห็นเลย นี่คือผิวเดิมๆเท่าที่จะสมบูรณ์ได้และที่สำคัญองค์นี้เป็นกรุ ฤาษี นะหน้าหนุ่มองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้ถ้าดูตามกายภาพของ ด้วยตาเปล่าเขาจะออกเขียวเทาหรือเขียวมอยที่เขาเรียกกันในโบราณอ่ะมาดูกันครับ มาดูกายภาพขององค์นี้กัน เห็นไหมครับมีไขนนดินนะครับ ลาจะมองยากหน่อยแต่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันกลมกลืนกับเนื้อไปสีดำนะครับ เนี่ยครับมีไขนนดินนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากรุฤาษีหน้าหนุ่มนะครับ นะกายภาพโดยรวมก็จะมีไข่เยอะครับองค์นี้ไข่เยอะมาก เพราะเขาดินแก่ว่านนี่ดินแก่ว่าน ถามผมรู้ได้ไงนะผู้รู้เขาสอนดูนะครับเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเจอที่ไหนแบบลักษณะแบบผมเนี่ยเขาเรียกว่าดินแก่ว่าน นะครับมันจะไม่ดำเห็นไหมครับมันจะออกประมาณเทาๆ น้ำตาล นะครับ อ่อนๆเข้มๆนะครับ ให้ดูรายละเอียด อันนี้อาจจะขยายไม่เยอะนะครับแต่ก็ให้ดู โดยรวมก่อนนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่เป็นองค์ครูผมห่วงพอสมควรคนซื้อนี่ก็เจ็บตัวนิดหน่อยครับ <laughs> ถึงปานกลาง อาจจะเจ็บตัวมาก <laughs> ผมก็ยังให้โพสให้ดูอยู่นะครับ คือ อันนี้ก็ถือเป็นถ้าพูดภาษาอังกฤษคือ signature หรือ rare item นะครับ มีองค์เดียวผมมีองค์เดียวองค์นี้นะครับ ผมก็หาพูดง่ายๆผมเล่นพระไม่เล่นองค์เดียวนะครับเล่นหลายองค์ แต่ โอกาสเจอน้อยมากแล้วที่ผมเดินเล่นอยู่ตลอดซื้อขายอยู่ตลอดนะครับหมายถึงซื้อคนที่เอามาขายตลอด ไม่ได้เล่นเป็นแบบว่าเอ้ยเราเป็นเซียนพระเว้ยซื้อมาขายไป เชื่อไหมจะซื้อมาขายไปเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆจะได้ซื้อพระจากผมยากเพราะผมขายแพง เชื่อคุณก็เห็นว่าเวลาคนก็มีซุ้มกอขายถูกที่ไหนเขาขายองค์กันเป็นแสนเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจขายเป็นแสนยังไงนี่พวกผมซื้อมาไม่ได้แพงมากขนาดนั้น ผมมาโกงราคาไม่ได้ผมจริงๆผมอยากแบ่งปันด้วยคนเราอะนะครับ เชื่อในมนุษย์ทุกคนนะครับรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ตายไปก็เอาไปไม่ได้เลยนะครับนะ เอาไม่ได้สักอย่างมันก็ร่างกายตัวเอง ตอนนี้ผมกำลังทำประโยชน์ให้เพื่อนให้สังคมนะครับที่ดูพระ ดินกำแพงอะไรที่ผมรู้ผมก็จะบอกส่วนที่ผมไม่รู้หรือว่าผมรู้ไม่จริงก็ต้องขอประทานขอ ทานโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะผมได้ข้อมูลจาก คนที่เล่นพระแก่ๆหน่อยนะครับมีอายุ ซึ่งบางคนได้เห็นตัวจริงได้เห็นอะไรได้เห็นของมาแล้วนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะออกจากกรุเลยนะอะไรประมาณนี้ครับเราก็ เล่นตามเขานะครับ เขาบอกให้ดูเก่า บ้านผมเล่นให้พระดูเก่าแทบไม่ดูพิมพ์เลย จริงนะดูพิมพ์ดูเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ถ้าดูพิมพ์เหมือนเซียนเนี่ยเขาก็ไปขายเซียน ก็หลักแสนนะครับไม่มีใครเคยขายได้10 ล้าน5 ล้านอะไรไม่มีครับ เต็มที่หลักแสนครับพิมพ์ของเซียน พิมพ์ของเซียนนะย้ำนะพิมพ์ของเซียนนะครับ พิมพ์เหมือนเซียนเป๊ะเลยนะครับไปขายเซียนครับ ผมก็ไม่ได้แอนตี้เซียนนะครับ ชอบซะด้วยนะจะได้ขายก็ได้แต่ทีนี้ว่าการที่เขาจะฟักตังเราได้เนี่ยผมบอก มันไม่ใช่หมูหมูนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งครับ การที่เขาจะฟักตังซื้อเราได้ไม่ใช่หมูหมูครับบอกเลยเพื่อนต้องคิดไปเลยว่าเขา ยิ่งกับผมหลายร้อยเท่านะครับ ไม่ได้ซื้อง่ายๆนะครับผมบอกเลย เขาซื้อเขามีมุมครับเพราะเขาขายเลยนึกออกไหมครับ ผมซื้อผมสะสมผมไม่มีมุม ผมซื้อผมชอบเอาไว้ดูเอง อ่ะดูด้านหลังครับ ดูแล้วศึกษาใครนะมันจะมีเหมือนกับ เหมือนจะมีเหมือนกับอะไรซากของอะไรอ่ะของพืชของอะไรพวกนี้นะครับแร่ของไข ของว่านนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นให้เห็นเลย มันเป็นเนื้อดำก็จริงครับแต่เวลามันเก่ามันก็คายออกมาหมด น้ำว่านคายออกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้เป็นกายภาพที่มีความสวยงามมาก ดูด้วยตาเปล่าก็สวยครับ ถ้าดูด้วยอย่างนี้หูว่าอลังการมากรุ่นด้านเนื้อด้านอะไร มีทุกอย่างความเก่าครับความเก่ามันเลยเห็นอะไรเยอะแยะมากมายจากตัวพระนะครับเยอะแยะ มากมายนะครับ นี่ด้านข้างนะโหไข เนี่ยแคลไซต์นะครับนะบางคนบอกโหพี่เอาแป้งแปะแป้งเย็นแป้งอะไรไปแปะ ผมก็บอกแล้วแต่ละกันผมไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อคุณก็ดูเอา นะครับ ก็ดูเอา นะครับความเป็นธรรมชาติเนี่ยแคลไซต์ล้วนๆนะครับส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสนะของพวกนี้ ว่าผมว่าพระบางคนบอกพระดีขายเซียนได้แล้ว ยังไม่ตื่นนะครับ ไม่เข้าใจ นะครับไม่เข้าใจว่า พระซุ้มกอนะครับ แท้มันมีอีกเยอะมีหลายวัดนะครับมีหลายพิมพ์มีหลายกลุ่นะครับ มีหลายกลุ่มากแล้วก็วรรณะของผิวมีหลายแบบมากถ้าคุณไม่ดู คุณเล่นตามเซียนอย่างเดียวคุณก็จะเจออย่างเดียวนะครับไม่เจอหลายอย่าง ซึ่งไม่ผิดอะไรครับเราก็เล่นกันไปนะครับไม่ว่ากัน ผมก็มีผมเจอพิมพ์เหมือนเซียนหรือเปล่า นิยมที่เล่นเซียนเหมือนเล่นนะเอ้ยทรงสันร้านอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าผมเจอจะไปขายเขาไหม พูดตรงๆเลยนะผมเจอผมก็ไม่ไปขายเขาเพราะอะไรครับผมเชื่อว่ามันได้ไม่แพง ในที่บอกเป็นล้านนะตั้งแต่เล่นพระมานะครับโอเคพระเกจิขายได้เป็นล้านผมไม่เถียงนะครับหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิม กิ่งชินบัญชรนะครับก้นเงินนะครับก้นเงินหุ้มกับ ก้น เนี่ยก้นอะไรนะ ก้นว่านนะอุดว่านอุดผงนะครับ2 องค์ขายได้1.7 ล้าน ขายได้จริงครับผมขายมาแล้วนะครับ ถือว่ามันหลายปีแล้วครับเป็นเกิน10 ปีเกิน15 ปีนะครับเกือบเกือบนะครับช่วงที่หลวงปู่ทิมดังๆผมก็ไปขายมาแล้ว ซึ่งขายได้จริงครับขายได้จริงอย่างนั้นก็มีซื้อจริงแต่ซุ้มกอขายไม่ได้จริงครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรหรือชอบไปยังไงพี่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับมาพูดคุยกันอยากให้พูดคุยนะครับนะครับสวยงามมากแต่ผมขยายให้ดูแถมให้หน่อยขยายให้ดู ขยายเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ขยายมากดูไม่ออก <laughs> นะเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เราจะเห็น เห็นนะดินอ่ะเห็นไหมมันจะมีรอย ด้านในฮะอันนี้คือขายอันนี้คือน้ำว่านนะครับที่มันแบบ มันแห้งแล้วมันดึงออกมาจากเนื้อพระนะครับดึงออกมา พระพวกเนี้ยเวลาปั๊มใหม่ๆองค์ใหญ่ๆหน่อยไม่เล็ก พอผ่านมานานโดนเผาในยุครู้ยุคของเขานะ ผ่านมาหลายปี มันจะเกิดความแห้งความไรยุบย่น นะครับโอ้โหเนี่ยเป็นไง ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับนะทำไม่ได้อ่ะ อย่าลืมนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่เหล็กไหลไพดำ นะครับสุดยอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเข้าเมนพูดคุยกันนะครับ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย